ตอนนี้เราได้ยินเสียงนาฬิกาตี 12 ที แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเจ้าสิ่งนี้กัน เอ๊ะอันไหนดีนะ อันไหนดี ทุกคนเลือกไว้ในใจเลยนะครับเลือกเจ้าผีพวกนี้ออกมาหนึ่งตัวนะครับ เราจะเห็นกระดูกสีขาวและสีแดง ตัวที่เราเลือกไว้ให้เดินเป็นแนวนอนจนไปเจอแมงมุมนะครับ โอเคนะ เสร็จแล้ว ให้เจ้าแมงมุมเดินเป็นแนวตั้งขึ้นบน หรือลงล่างก็ได้ จนมันไปเจอเจ้ากบ จากเจ้ากบ ก็ไปเจอกับงูเหมือนกันครับ ไปทางซ้ายขวาบนล่างก็ได้ให้ไปเจอเจ้างูนะครับ ต่อเลยนะ โอเคดี เราเริ่มจากตัวผีก่อนแล้วก็ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆบนล่างซ้ายขวาจนมาถึงเจ้างู เรามาเฉลยกันว่าตัวไหนพอนาฬิกาตีครั้งที่ 12ผมก็จะ1 2 3ตัวนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนมันเจ๋งไปเลย